สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวเยี่ยมเยียนโรงงานแบนโดนะครับ ซึ่ง สายพานแบนโดเนี่ยทางไทยเส็งยนต์เองเนี่ยเราใช้มาหลายปีละประมาณก็ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า7-8 ปีละ ซึ่งเรียนตรงๆว่าตั้งแต่เราเริ่มใช้แบนโดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วเรามีการพัฒนาการกับแบนโดไปเรื่อยๆอัปเกรดสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมโรงงานนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
おはようございます。BANDO 大社長の沢井です。よろしくお願いします。ไทเส็งยนต์様、本日はご来訪いただき、誠にありがとうございます。心より歓迎申し上げます。それではこれから、私どもBANDOの製品と、その特徴をご紹介します。ぜひ、工場見学をお楽しみください。
ครับ
はい。どうぞ。
ครับ อันนี้เป็นทางผู้บริหารอีกนะฮะเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ วันนี้ได้มีโอกาสเยี่ยมเยียน
โอ้ยยินดีมากเลยครับที่โอกาสมาเยี่ยมเยียนนะ
ครับโหโรงงานใหญ่มาก ใหญ่จนผมเดินไม่หมดเลย
ครับ
นะฮะแบนโดเป็นผลิตสายพานหลายยี่ห้อไอ้หลายเกรดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ บริษัทเรานะครับคือเป็นผู้ผลิตสายพานบริษัทแรกของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ที่บริษัทแม่เราเนี่ยคือดำเนินกิจการมา119ปีแล้ว
ฮะ 119 ปี
ครับผมแล้วก็มีสาขาที่เป็นโรงงานผลิตเนี่ยอยู่
นะฮะ
ทั่วประเทศไอ้ทั่วโลกเลยใช่ครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยของเราเป็นประเทศไทยเนี่ยก็คือ38ปีละอ่า
ทั่วโลก อ๋อ 38ปี
ครับผม
อันนี้ความหมายคือไหนอย่างต่างประเทศนี่มีประเทศไหนบ้างครับ
ยกอย่างเช่น
ตัวอย่างหน่อยฮะ
แบนโดอินเดียแบนโดเวียดนามนะครับอาจจะถ้าเป็นโซ
อินเดีย อ๋อนี่มันเมืองอุตสาหกรรมหมดเลยเนาะ
นนี้ ใช่ครับผม
อ๋อแต่ว่าเราสายพานเราจะใช้อุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับอุตสาหกรรม
อ๋อ อินโดนีเซียด้วยเนาะได้ข่าว
อินโดนีเซียด้วยอินโดนีเซียด้วยเกาหลีก็มีนะครับครับที่จีนก็มีแล้วก็ญี่ปุ่น
เกาหลีก็มี อ๋อครับ ดีครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในดีกว่าไหมฮะเดี๋ยวสายพานมีหลายเกรดขออนุญาตพาพี่นพ
เชิญเลยครับ
สายพานของไบโดที่ผลิตเนี่ยมันมีหลายชนิดมากเนาะอันนี้เป็นเกี่ยวเรื่องเครื่องจักรเกษตรถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมคือของเรานะครับก็เป็นสายพานที่ใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายนะครับอย่างเช่นสายพานเกษตรเองครับก็มันก็จะมีหลายสเปคด้วยนะครับ
อ๋อ อืมอืม อืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าใช้งานหนักงานเบาแล้วก็
แบบไหน
ใช่ครับผมส่วนในสายพาน
อืม
ถัดมาก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ
อุตสาหกรรมทั่วไป
ใช่ครับอย่างเช่นห้องเย็นอะไรเงี้ยที่มีมอเตอร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นสายพานที่ใช้ในมอเตอร์ครับ
อืมอืม และไอ้ขาวๆเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้เป็นสายพานลำเลียงครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับ
อันนี้มันเหมือนว่าเป็นตัวอย่างเฉยๆใช่ไหมเป็นโมเดลใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัวอย่างใช่ครับเรามีทั้งตั้งแต่ขนาดเล็กจนไปถึงขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ พอดี ที่ไทยเส็งนะครับมันใช้อยู่สามชนิดเนาะของแบนโดอันนี้เป็นสายพานฟันถูกไหมฮะ
ครับผม
อันนี้ความเอาถามจริงๆเลยดีเขายังไงอ่ะผมอยากรู้เอาช่วยโม้หน่อย
<laughs> ตัวสายพานที่เป็นฟันนะครับมันจะให้ตัวได้ดี
<laughs> อ่า
ไอตัวถ้าเป็นร่องฟัน
แตกต่างคนอื่นยังไงก่อน
คือเวลาที่เราใช้ในรอบจัด
ครับ
หมายถึง speed ที่สูงเนี่ยการมันต้องการการระบายความร้อนและความยืดหยุ่นสูงใช่ไหมครับ
ครับ อ่าฮะ
สายพานร่องฟันเนี่ยมันจะไม่แตกมันจะไม่แตกท้อง
ไม่แตกท้อง
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราไปใช้เป็นแบบร่องเรียบนะ
และสีฟ้าเนี่ยครับ มันคุณสมบัติเป็นยังไง
คือ ตัวสายพานที่เป็นร่องเรียบนะครับของไทยเส็งยนต์เนี่ยจะใช้อยู่2สีนะครับก็คือสีฟ้ากับสีแดงเนาะ
อืม อืม ค่ะสีแดงกับสีฟ้า อ่าครับ
คือโดยสีเนี่ยมันสามารถที่จะบอก เกรดของสายพานได้
อืมอืมอืม
อย่างเช่นคุณสมบัติของสองตัวเนี้ยก็จะไม่สีอย่างสีแดงสีฟ้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
อย่างเช่นถ้าเป็น งานที่ต้องการกดหลังแล้วก็ มีจุดที่เป็น
ครับ
บิดงอก็ตัวนี้ใช้ได้
ฮะ
แต่ว่าถ้าต้องการกดหลังด้วยแล้วก็รองรับการบิด จุดที่บิดงอด้วย 90 องศา
90 องศาอะไรอย่างงี้บิดได้เยอะ
อันนี้
อันนี้
จะเป็นออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับสีฟ้าเนี่ยจะสำหรับงานที่เป็นงานหนักพิเศษ
อืมอืม อืมลูกค้าถามมาหาซื้อตรงไหน <laughs> ผมบอกซื้อไทยเส็งยังมี
คือของเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วๆไปครับมีครับมีครับใช่ครับผม
มี อยู่ใช่ไหมฮะมีใช่ไหมฮะมีจำหน่ายเนาะเดี๋ยวหาว่าล็อกสเปคไทยเส็งไม่เคยล็อกสเปคนะบอกไว้ก่อน
ครับผม
เนี่ยผมไม่คนล็อกนะแวนโดล็อก
ครับเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วไปครับผมสามารถซื้อได้
<laughs> มีนะฮะ โอเคเลยจะได้เข้าใจกันนะครับว่ามันต่างกันเนาะ
ครับ
โอเค
อันนี้เราออกแบบมา
อันนี้มอไซค์ป่ะเนี่ย
ใช่ครับผมอันนี้สำหรับอุตสาหกรรม2ล้อนะครับก็ครับเป็นสายพานที่ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
สองล้อ อืมส่วนเนี้ยฮะ
อันนี้จะเป็น2ส่วนนะครับสำหรับรถยนต์เนี่ยจะมีสายพานนะครับที่ใช้กับรถยนต์นะครับที่เป็น PK belt นะครับแล้วก็
อืม อืม
ตัวปรับตึงความปรับตั้งความตึงสายพานเนี่ยเราก็ประกอบที่นี่
แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับตัวที่เห็นเป็น
เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
ใช้รถเกี่ยวได้ไหมอะ <laughs>
รถเกี่ยวน่าจะ ใช้ไม่ได้
เอ้ผมถามนิดนึงพี่สงสัยมานานละ องค์ประกอบเนี่ยนะไอ้ที่พวกสายพานต่างๆพวกเนี้ยครับ สมมติว่าเรื่องของรถเกี่ยวเนาะ มันต้องมีแค่ได้อะไรอ่ะวัตถุประสงค์เนาะในการผลิต
ครับ
concept ก็คืออยากทราบว่า เป้าหมายที่ผลิตตัวสายพานตัวเนี้ย คือเพื่ออะไรยืดหยุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นใน concept ยังไงบ้าง
คือโดยปกตินะครับตอนที่เราออกแบบหรือว่าดีไซน์
ฮะ อ่าใช่
ออกแบบส่วนประกอบของสายพานนะเนาะ
ฮะฮะ
คือโดยปกติจะเป็นการฟังเสียงลูกค้าก่อน
อ่าครับ
ลูกค้าเนี่ยจะนำความต้องการมาว่าลูกค้าเนี่ยคือเขาเอาไปใช้แบบไหนเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน
อืม ฮะ ฮะ
ก็อย่างเช่นว่า <clears throat> ถ้าเกิดเขาสมมติว่าเฮ้ยไปใช้ในงานที่มีการกดหลัง
อ่าถูก
ด้วยโครงสร้างของเครื่องอาจจะมีการดันหลังเนี่ยเราก็จะมีการออกแบบV-belt
ถูก
หรือว่าออกแบบสายพานเนี่ยที่มันรองรับแรงกดด้านหลังได้
ใช่ใช่อันนี้ต้องยอมรับอันนี้ผมใช้เองนะ
ครับ
ก็ เมื่อก่อนเขาน่าจะแตกเนาะถ้ากดหลังเนาะ
ครับ
ถูกไหมฮะก็หลังๆร่องไอ้ตัวล่างอะร่องมันจะแตกเนาะหลังๆมาพอใช้มันโดนหาย
อ่า
แล้วก็มีปัญหาอย่างเดียวลูกค้าไม่ตั้ง
อ่า
<laughs> กูกดได้อย่างเดียวเลย
<laughs>
<laughs> ยังไม่ตั้งเลยอย่างเงี้ยฮะ
การปรับตั้งความตึงก็สำคัญ
ใช่ ใช่ผมก็บอกว่า <laughs> ต้องหัดตั้งบ้างมันก่อนให้เราทำ EP หนึ่งแนะนำการตั้งสายพานไป
ครับ
โอ้เล่มพี่แกไม่ตั้งเลยฮะแล้วพอบอกเฮียเครื่องยนต์ไม่แรง ผมไม่ได้โดนดิสิโอ้โหสายพานที่หย่อนตีปั๊บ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 นี่เลยโอ้
<laughs>
เป็นอย่างนี้เยอะฮะ
ครับ
แสดงว่าในฟังก์ชันของรถเกี่ยวจริงๆก็มีหลายส่วนนะครับแต่ หลัง 90 ก็มีนะ
อ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ๋
แล้วก็บางทีเวลาเราไปประกอบใน
อ
layout เนาะมันก็จะมีแบบบิด
บิดมีใช่แบบบิดใช่ใช่พวกช่วงท่อนะฮะ
อ่าใช่มีบิดงอ อ่าใช่ครับ
ช่วงท่อลำเลียงข้าวเข้าถังอะไรเงี้ยจะมีช่วงบิด 90บิด
ครับผม
110ยังมีเลย
อันนั้นก็อีกเกรดหนึ่ง
ประมาณนั้น อ๋อก็อีกเกรดหนึ่ง
ครับผม
ก็ต้องยอมรับฮะใช้แล้วจบจริงๆหายไปเลยฮะปัญหาตอนนี้มีปัญหาเดียวฮะลูกค้าไม่ตั้งฮะ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs>
ไอ้เยี่ยมชมแล้วใหญ่มากพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ยทั้งหมด
ประมาณ47ไร่ครับ
47ไร่
ครับผม
ว้าว แล้วกี่อาคารฮะทั้งหมด
ทั้งหมดเรามี8อาคารครับ
8 อาคาร
8 อาคารแต่ว่าที่เป็นอาคารผลิตจริงๆมีอยู่7อาคาร
อ๋อเลขอาคารหนึ่งอาคารอะไรฮะ
เป็น warehouse ครับผม
warehouse อะไรแล้วสมมติเราผลิตเสร็จก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการ QC ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หลักการ QC ทำยังไงอ่ะ
คือจริงๆแล้วBANDO เนี่ยคือรับประกันตั้งแต่เราreceiving เข้ามาก็คือการรับวัตถุดิบเข้ามานะครับแล้วก็ในแต่ละกระบวนการที่เราผลิตเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบเป็นby
ฮะ ฮะ ฮะ
process อยู่แล้ว
อ๋อครับ
จนไปถึงกระบวนการสุดท้ายที่เป็นการ packing แล้วก็ก่อนส่งเนี่ยก็คือทุกๆกระบวนการจะมีการตรวจสอบแล้วก็การการันตีคุณภาพอยู่
อืม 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 ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับผมได้ความรู้ขึ้นเยอะเลยว่า สายพานแบนโดมีคุณภาพยังไงนะครับยังไง ก็ฝากพัฒนานะครับสายพานให้กับทางไทยเส็งยนต์กับ ด้วยนะครับผม
いや、本日は、BANDOタイをご来訪いただきましてありがとうございました。
ครับ
工場見学はいかがだったでしょうか。
ครับ
で、本日のね、工場見学が、タイ専用様にとって、お役に立てれば幸いです。どうも
ครับ
ありがとうございました。
ก็ยังไงก็ คำแนะนำจริงๆมีหลายอย่างมากนะครับที่ทางแบนโดเสนอผมไปนะครับแล้วมันรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราพอเราได้การคำแนะนำไปเราไปนำไปใช้แล้วก็พัฒนา คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดคือลูกค้าของเรานะครับขอบคุณมากครับยังไงฝากด้วยขอบคุณมากผมสวัสดีครับ